หนุ่ยรู้จัก SOD More จากคุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์นะคะ คุณหมอเป็นคนบอกว่า SOD คือเอนไซม์ที่เคยมีอยู่ในร่างกายของเรา เรียกว่ามีดีกว่า แล้วก็มีมากตั้งแต่ตอนที่เรายังเด็กๆ แล้วก็จะมีน้อยลงเรื่อยๆ พอเราโตขึ้นสวนกับอายุของเรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยเมื่อก่อนนี้คืออะไร SOD ไม่เคยรู้จักมาก่อน คำนี้รู้สึกใหม่มากสำหรับเรา แต่ณ2ปีนี้ หนุ่ยอยู่กับ SOD จนเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วอะมันก็เป็นสิ่งที่หนุ่ยเลือกตั้งแต่เริ่มรู้จักแล้วว่าใช่ คือคนนี้น่าคบแน่ SOD More เนี่ยมันคือเอนไซม์ที่ผลิตออกมาจากผักผลไม้มากกว่า 125 ชนิด แล้วเป็นผักผลไม้ที่แบบหายาก ซึ่งมันคัดมาจาก4ฤดูกาลแล้วมัน process การทำมันค่อนข้างยาก แล้วก็ประณีตบรรจงมากๆนะคะ เรียกได้ว่าไปฟื้นฟูความเสื่อมถึงระดับ DNA ข้างใน ช่วยชะลอวัยของเราได้ หนุ่ยจะเลือกทานเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มาจากเรียกว่าเป็นยังไงเดียเป็น natural organic product อะ ซึ่งเราต้องไว้ใจได้ว่าต้องมีมาตรฐานพอ คือหนุ่ยเป็นคนที่นอนดึกเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วมันก็จะเพลียๆเวลาตื่นโดยเฉพาะวันไหนต้องตื่นเช้าไปทำงานอ่ะก็จะรู้สึกได้ว่าขี้เกียจมาก แล้วก็แบบงัวเงีย แต่พอทาน SOD เข้าไป1ช็อตแค่ช่วงเวลาที่หนุ่ยไป แปรงฟันเชื่อไหมคะว่า มันรู้สึก alert มากอะแล้วก็รู้สึกถึง energy อะคือมันแบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ ไม่ได้อยากคิดจะกลับไปนอนต่อ แล้วหนุ่ยก็สามารถที่จะออกไปทำงานได้ทั้งวัน มันก็เลยเป็นสิ่งที่ตอนนี้หนุ่ยก็ใช้แทน อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าพอเราจะเริ่มลุมๆไม่สบายเราก็ มีเขาทานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ต้องมาทานยาเคมีอะไรเงี้ยมันก็สบายใจ ค่ะ ก็หลังจากที่หนุ่ยเจอสิ่งที่ดีกับตัวเองแล้วนะคะหนุ่ยก็อยากจะบอกต่อสิ่งนี้กับคนที่เรารัก คนในครอบครัวเราเพื่อนเราก็มีหลายคนที่มา consult ในเรื่องผู้ป่วยที่แบบว่าเขาเคยป่วยเป็นมะเร็งจะกินอะไรไงหนุ่ยก็ให้คำปรึกษาปกตินะฮะแต่ถ้าจะให้ add more เข้าไปอีกตอนนี้หนุ่ยมีเคล็ดลับอะไรที่บอกได้ตอนนี้บอกได้นะคะว่าหนุ่ยเป็นคนที่ดื่ม SOD More ทุกวันเลยนะคะเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเราจะมีสุขภาพแข็งแรงในแต่ละวันได้มากขึ้น และในทุกวันหนุ่ยจะออกไปจากบ้านหนุ่ยจะมั่นใจได้ว่าตัวช่วยของหนุ่ยมีแน่นอนนั่นคือ SOD More ค่ะ